สวัสดีครับเด็กๆนักเรียน ฟังครูอยู่ใช่ไหมครับ เข้าใจเนาะ เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจครับ ครูคะเรื่องนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ หนูเนี่ยเคยทำแบบฝึกหัดแบบนี้มาเยอะมากเลยค่ะ ดีมาก หนูพัดลม แต่ผมเรียนยังไงก็ไม่เข้าใจครับ คุณครูมีโพยไหมครับ ไอเด็กนี่ ใครจะมีให้ล่ะ เธอจะทุจริตเหรอ ตั้งใจเรียนสิ ครับ แย่ ต้องมานั่งหน้า ต้องมาอยู่กับไอเด็กแว่นคนนี้ โอ้ย เรื่องเรียนฉันก็ไม่เข้าใจ แย่ ยากชะมัดเลย ดูไม่หนุกด้วย เล่นมือถือซะยังสนุกกว่าเยอะ เมื่อไหร่จะจบคาบเรียนนะ อีไอเด็กเพื่อนข้างๆเรานี่ อ่านหนังสือขึ้นหลายหน้ายกใหญ่เชียว ดูเราสิ ฟังเพลงอยู่นะ ไม่ตั้งใจเรียนเลย แหม เรื่องนี้มันก็ยากกันเนาะ ใครจะไปทนเรียนได้เล่า เฮ้ย นี่แป๊บนึงนะครูกำลังมีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะๆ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 แยะๆเลย นี่ ใครอยากมาช่วยครูบ้าง ให้แต่ละคนช่วยกันทำแบบฝึกหัดแล้วก็ใส่ในแฟ้มนี้นะครับ ครูจะวางแฟ้มไว้บนโต๊ะ โอเค ต่างคนได้กันนะครับ ได้ทีละ2 อันหรือเปล่ามะ ไม่รู้แฮะ อุ้ย คงจะไม่พอสินะ เฮ้อ นั้น ครูให้คนละ1 อันละกันนะ ค่ะ ครับ เฮ้อ อ๋อ ถังขยะ ค่ะคุณครู สำหรับหน้าที่มันมีแต่กระดาษเปล่าๆน่ะ ใส่ในสีน้ำเงินนะ แยกให้เพื่อนด้วย และฝั่งที่มันมีอะไรเขียนจดเอาไว้ ใส่ในแฟ้มสีแดงนะจ๊ะ ค่ะ คุณครู จ้า อย่าลืมทำกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่อยทำตอนพักนะครับ คุณครูจะมาสอนต่อเรื่องสล็อตบ้างนะครับ ซึ่งสล็อตเนี่ยคือสัตว์ใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ เด็กๆนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่102ครับ เปิดอยู่ค่ะ ใครที่ไม่มีหนังสือดูกับเพื่อนนะครับ ฉันไม่พกก็เลยมาเลย เฮ้ยเธอหน้า102มันเปิดยังไงหรอ นี่ นายดูดีๆสิ เห็นไหม102มันต้องผ่าน101ก่อน แล้วก็ไป102ไงเล่า หาเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันเปิดให้ ไม่ต้อง ไม่เป็นไร ว่าแต่101อยู่ไหนเล่า เฮ้ย101ก็อยู่ใกล้100ไงเล่า แล้ว100อยู่ไหนล่ะ โอ้ย ตกคณิตหรือเปล่าเนี่ย ตกทุกวิชาแหละ เพื่อนเรา ฉันว่าเดี๋ยวฉันเปิดให้ดีกว่านะ หน้านี้แหละ ขอบคุณนะจ๊ะ จ้า ทุกคนนำปากกาไฮไลท์นะครับ แล้วเราก็จะมาไฮไลท์คำนี้นะครับ อุ้ย ครูคะมันใหญ่ไปหรือเปล่าคะ ใช่แล้ว เฮ้ย เบื่อจังเลย ใช่ใช่ใช่วิชาเนี้ยยากมากเลย เฮ้ยเฮ้ยใครตดในห้องนะเนี่ย พอดีว่าฉันตดเองอะ <laughs> โอ้ย ห้องนี้จะคุยอะไรกันนักหนาเนี่ย ครูกำลังจะพูดอยู่ ก็มีแต่คนคุยพูดแทรก คุยกันไปเลย คุยให้ดังๆกันไปเลย ครูจะไปสอนห้องอื่นแล้วเฮีย นี่นายไปอึเถอะ อึแปลว่าอะไรนะ รู้จักแต่ อะไรอะ ครี แย่นายรีบไปเถอะโอเค แย่ เฮ้ยผมว่าจบคลิปแค่นี้เถอะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างให้นะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ยเธอมาเหยียบหัวฉันทำไมเจ็บนะเนี่ย ขอโทษครับ